สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับในวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับมาดูการสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในวันนี้กันบ้างครับหลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปวันศุกร์นะครับจะเริ่มเห็นสัญญาณของตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวลดลงในขณะที่เปิดตลาดในช่วงภาคเช้าวันนี้เรายังคงได้รับในเรื่องของปัจจัยการปรับลดลงของระดับดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับแน่นอนว่าช่วงเช้าปรับลดลงมาวันนี้ทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง จุดครับส่วนการปรับขึ้นของสูงสุดในช่วงวันนี้นะครับเริ่มเห็นสัญญาณการปรับเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีการปรับลดลงไปช่วงประมาณสักสิบ สิบโมงนะครับไปจนถึง สิบเอ็ดโมงนะครับหลังจากนั้นพอดีดตัวกลับขึ้นมานะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดในระหว่างวันในครึ่งภาคเช้านี้ได้ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทำให้ในภาคเช้านี้ยังคงสามารถยืนปิดตลาดอยู่ในแดนบวกได้นะครับล่าสุดตอนนี้บวกขึ้นมา สองจุดสี่สี่ จุดครับระดับดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดหก จุดส่วนมูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทครับขยับมาดูห้าอันดับหลักทรัพย์กันบ้างนะครับห้าอันดับหลักทรัพย์วันนี้ตัวที่นำมาแน่นอนหนีไม่พ้นสื่อสารครับวันนี้สื่อสารอย่าง True บวกขึ้นมาได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบ สตางค์นะครับราคาหน้ากระดานล่าสุดปิดตลาดในช่วงครึ่งเช้า สิบสองบาท สามสิบ สตางค์ในขณะที่ ไอ ที ดี ตามมาเป็นอันดับสองครับวันนี้ปรับลดลงมา สิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด เจ็ดบาท หกสิบห้า สตางค์ส่วน ไอ เอฟ เอ วันนี้ยังคงบวกแรงตั้งแต่ช่วงเช้านะครับวิ่งมาปิดตลาดในช่วงภาคเช้าบวกไปแล้วเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ เจ็ดสิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด สิบสี่บาท เก้าสิบ สตางค์ครับส่วนปตท.วันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการกดดัชนีลดลงนะครับส่งผลให้ปรับลดลงมา สอง บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด สามร้อยสามสิบหก บาทและตัวสุดท้ายนะครับอันดับที่ห้าคือ พี อี ครับบวกขึ้นมาแล้วถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ ยี่สิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ หนึ่งบาท แปดสิบ สตางค์ครับ ขยับไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างครับสำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้อยู่ทั้งในแดนลบและก็แดนบวกนะครับวันนี้ค่อนข้างก้ำกึ่งพอสมควรส่วนใหญ่จะคงอยู่ในแดนลบครับซึ่งตลาดแรกที่วันนี้มีการปรับตัวบวกขึ้นอย่างห่างเสียงวันนี้บวกขึ้นมา หกสิบสอง จุดน่าจะมาจากกรณีในเรื่องของการปรับโครงสร้างของธุรกิจของมหาเศรษฐีของทางฮ่องกงนะครับส่งผลให้วันนี้ห่างเสียงบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยประมาณ หกสิบสอง จุดครับที่เหลือปรับลดลงเกือบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Straits Times ลงมา ศูนย์จุดสี่หนึ่ง จุดไต้หวันลงมา สามสิบเจ็ด จุดจาการ์ตาลงมา สามสิบ จุดตลาดหุ้นมาเลเซียลงมา หก จุดและตลาดหุ้นโซลวันนี้ปรับลดลง สาม จุดครับ ฉะนั้นมุมมองตลาดหุ้นไทยในช่วงบรรยากาศที่เป็นแบบนี้กำหนดในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าครับคุณสมพงค์ เบญจเทพานันท์ครับสวัสดีครับคุณสมพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากบรรยากาศในช่วงนี้ถือว่าไว้วางใจได้แล้วหรือยังครับคุณสมพงษ์ครับสำหรับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยครับ
ดูโอเคขึ้นนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้าเปิดแล้วก็ติดลบไป
ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถสวนขึ้นมานิดนึงนะครับ เพียงแต่ว่าพอเคลื่อนตัวไปถึงใกล้ๆพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านไฮเดิมนะครับก็ก็มีแรงขายทำกำไรออกมานิดนึงนะครับ
ครับ
แต่ก็ดูแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสนะครับโดยภาพรวมแล้วหุ้นขึ้นได้ค่อนข้างแข็งแรง
ครับ
นะครับเพราะว่า กระจายกระจายเกือบทุกกลุ่มเลยนะครับไม่ได้กระจุกอยู่หมวดใดหมวดหนึ่งนะครับและหุ้นกลุ่มน้ำมันเองก็ก็น่าจะทรงตัวรับรู้รับรู้กันไปหมดแล้วนะครับว่าไตรมาสสี่น่าจะขาดทุนกันกันเยอะนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ก็มีบางตัวที่ตีส่วนขึ้นมาเลยนะครับยกอย่างเช่นตัว
ครับ
IRPC
ครับ
นะครับเพราะว่าเขามองกันว่าการที่ราคาน้ำมันลดลงเนี่ยมันโอเคมันในช่วงแรกมันจะเผชิญกับการขาดทุนจากสต็อก
ครับ
นะครับแต่แต่ต่อไปเนี่ยเขาจะได้ใช้ต้นทุนที่ต่ำลง
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นผลผลดีต่อราคาหุ้นเขาเลยนะครับก็เลยทำให้ราคาเนี่ยก็ปล่อยกระโดดแบบรุนแรงนะครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องต้องต้องดูดูทีละทีละเรื่องด้วยนะครับ
ครับ
ว่าปิโตรบางตัวเนี่ยเองก็ก็จะจะเป็นข่าวดีสำหรับราคาน้ำมันลด
ครับ
จะมีสอง step step แรกก็คือขาดทุนจากสต็อกน้ำมัน
ครับ
step ที่สองก็จะมี cash flow มากขึ้นมีกำไรมีต้นทุนต่ำลงอย่างอย่างสมมุติว่าเราบางตัวต้องต้นทุนในการสต็อกน้ำมัน
ครับ
สามพันล้านก็อาจจะเหลือแค่พันห้าพันล้านเหลือสามพันล้านอะไรเงี้ยมันก็จะมีเงินสดเหลือในบริษัทด้วย
ครับ
นะครับ
ครับ อันนี้
ภาพรวมดูดีนะครับถ้า
ครับ
เบรกหนึ่งห้าสี่ศูนย์ได้นี่จะเป็นสัญญาณซื้ออีกระลอกหนึ่ง นะครับแล้วไปมองกันจริงๆแถวประมาณ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย นะครับ
ครับ มองจริงๆแถวๆระดับประมาณ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย นะครับ
ครับ
โอกาสแนวรับด้านล่างนี่มีจุดไหนสำคัญบ้างครับ คุณสมพงษ์ครับ
ก็ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ประมาณเนี้ยไม่น่าจะลึกนะครับแล้วก็เริ่มเริ่มออกมาชัดเจนคือในเดือนที่แล้วเนี่ยพอหุ้นน้ำมันมันลงเนื่องจากว่าต้องขาดทุนสต็อกน้ำมันทุกคนก็เลยไปคิดว่าการที่ราคาน้ำมันลงนี่เป็นปัจจัยวิกฤตอะไรอย่างประมาณนั้นเห็นบางคนมองกันนั่นเลยนะครับว่าวิกฤตน้ำมันกระทบต่อเศรษฐกิจไทย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีชัดเจนนะครับมีการประเมินออกมาแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ
ครับ ครับ
ที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่ราคาน้ำมันลงถ้าลงมาต่ำกว่าห้าสิบเหรียญก็มีการคาดว่า จี ดี พี เราจะโตจากราคาน้ำมันเนี่ยไปถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า
ครับ
เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยโดยโดยเป็นเป็นบวกค่อนข้างเยอะ นะครับ
ครับ คุณสมพงษ์ครับขออนุญาตดูเฉพาะกลุ่มปิโตรที่เมื่อกี้คุณสมพงษ์ยกตัวอย่างไป อันนี้จะถือว่ารับรู้ในเรื่องของผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่สี่ที่จะมีการประกาศออกมาด้วยไหมครับ
ครับ รับรู้แล้วนะครับแล้วก็เริ่มมองแล้วครับ
รับรู้แล้วนะครับ
มองแล้วปีนี้น่าจะดีสำหรับ IRPC นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในในหุ้น
อืม ครับ
turnaround นะครับเอ่อเดี๋ยวอาจจะมีประชาสัมพันธ์นิดนึงคือวันเสาร์ทางไอร่าเรามีสัมมนานะครับฟรีสัมมนาฟรีนะครับอยากให้ไปฟังข้อมูลนิดนึง
ครับ
นะครับที่มหาลัยศรีนครินทร์
ครับ
บางเขนนะครับเอ้ศรีปทุมบางเขน
อ่า ครับ
นะครับก็ลองจองผ่านเว็บไซต์ไอร่ามาก็ได้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็จะมีการพูดถึงแนวทางในเรื่องของบรรยากาศตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับ
มีทุกอย่างฮะสอนเทคนิค
ครับ
ภาพรวมตลาดโลกความผันผวนตลาดโลกหุ้นหุ้นรายตัว
ครับ
ทั้งพื้นฐานทั้งเทคนิคครบเลยนะครับ
ครับ ฉะนั้นบรรยากาศในช่วงตลาดหุ้นไทยที่เป็นแบบนี้ครับ คุณสมพงษ์ฮะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ทยอยเก็บได้แล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
อืม
ผมมองค่อนข้าง bullish นะครับค่อนข้าง bullish แต่เพียงแต่ว่า
ครับ
การเล่นหุ้นมันจะเปลี่ยนไปจากจากจากนี้ห้าจากนี้จากห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเน้นในตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยเรามองกันว่ามันมันมันธีมการเล่นมันจะเปลี่ยนไปจะไปเล่นตัว
ครับ
เอส เอ็ม อี เป็นเป็นส่วนใหญ่ซึ่งจะให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับแต่มันก็ต้องดูด้วยบางตัวเขาแฝงมาเป็นหุ้นปั่นด้วยเหมือนกัน
ครับ
ต้องต้องดูตัวปลอมด้วยนะ
อืม
อืม
อันนี้คุณสมพงษ์มี top pick แนะนำบ้างไหมครับ
มีครับเรามีก็จะมีมี เราดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งในเบื้องต้นก็จะมีตัว True นะครับ
ครับ
True ยังคงรักต่อเนื่องนะครับแล้วก็มี
ครับ
IRPC นะครับก็ก็ดูดีแล้วก็หุ้นเทิร์นดีๆมากๆก็
ครับ
บี เอ็ม ซี แอล หรือไม่ก็เป็น บี ที เอส นะครับ
ครับ ทั้งสี่ตัวไม่ว่าจะเป็น
ครับ
True IRPC BMCL BTS นี่ถือว่ากลับมา turn around ได้หมดเลยไหมฮะ
ใช่ใช่ถือรอบใหญ่เลยรอบยาวเลยฮะ
ครับ สามารถถือลงทุนได้ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ครับ ถ้าประเมินอย่างตัว IRPC ที่มีการพูดถึงอันนี้ มีการประเมินในเรื่องของราคาเหมาะสมหรือ Fair Value ไว้บ้างไหมครับ
ก็อยู่อยู่ อยู่ประมาณสามบาทแปดสิบ สามบาทเก้าสิบ
สามบาทแปดสิบถึงสามบาทเก้าสิบนะครับ
ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นครับ ครับยังมีแกปอีกเยอะเลยนะฮะ
ครับ ในขณะที่ True วันนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับมูลค่าการซื้อขายประเมินยังไงบ้างครับ
อ๋อทรูก็มองมองแนวต้านแรกสิบสามบาทนะครับ
ครับ
ประเด็นก็คือถ้ามันเบรกได้ต้องคือจะใครอยากขายก็ขายก่อนทำกำไรระยะสั้นมันจะเป็นแนวต้านที่แข็งแรงมาก
ครับ
แต่ประเด็นก็ต้องตกลงกันว่าถ้ามันเบรกได้
อืม
สิบสามบาทห้าสิบก็ต้องซื้อคืนนะ
ครับ ก็สามารถ
เพราะมันจะไปได้ไกลมองกันถึงสิบหก สิบเจ็ดบาทเลยนะครับ
ครับ
นะครับถ้าอยากขายแล้วลงมาซื้อกลับก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าเกิดขายแล้วไปต่อนี่ห้ามห้ามเสียของนะครับ
ครับ ครับ ก็เก็งกำไรทั้งในระยะสั้นได้
ครับผม
แล้วก็เล่นรอบใหญ่ในระยะยาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณสมพงษ์ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มุมมองของคุณสมพงษ์นะครับ ประเมินในช่วงนี้แน่นอนว่าขึ้นไปทดสอบวันนี้ระหว่างวัน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ปะทะแรงขายนะครับ ยังไม่ผ่าน แต่ว่าถ้าผ่านไปรอบใหญ่ๆยังคงมองเป็น bullish นะครับ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยยังคงมีโอกาสขึ้นไปทดสอบได้ถึงระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุด ในขณะที่แนวรับน่าจะไม่หลุดจากที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุด ส่วน top pick วันนี้บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าแนะนำไว้ สี่ ตัวนะครับ หนึ่งในนั้นมี True IRPC BMCL แล้วก็รวมไปถึง BTS ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นหุ้น turnaround ทั้งหมด แนะนำอย่างที่ สอง ตัวครับ True ยังคงประเมินไว้ว่าจะเจอแนวต้านด้านบนอยู่ที่ประมาณ สิบสาม บาท ถือว่าเป็นแนวต้านแข็งแกร่ง แต่ว่าทั้ง สี่ ตัวนี้ยังคงสามารถซื้อลงทุนในระยะยาวได้ยังคงเล่นในรอบใหญ่ได้ครับ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าครับ หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับ ผมบดิตประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ